น้องไอราดาคือใครรู้ไหม น้องมาจองไปวันนี้ค่ะ มาด้าสองจองซื้อสดไปเมื่อกี้ปิดเงินสดไปสวยๆ
แฟนตัวยงของมารวยมอเตอร์ของเราด้วย ดูทุกวันน้องบอกเนี่ยนั่งทำเล็บอยู่เราได้เอฟรถหนึ่งคัน ที่ไหน น้องเปิดร้านเสริมสวยลาดแคเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ ส่งมอบเช้านี้นะคะ มาด้าสองสีขาวปี สองพันสิบแปด นะคะ น้องไอนะคะ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
ใช่
นะถูกใจปิดเงินสดคันนี้เลย เดี๋ยวไปร่วมพูดคุยกับน้องไอก่อนว่าเป็นมายังไงถึงได้มารู้จักกับมารวยมอเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะน้องไอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ รู้จักกับมารวยของเราได้ยังไงเอ่ย
พ่อแนะนำมาค่ะ
พ่อแนะนำมา พ่อเป็นลูกค้าเก่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพ่อออกรถที่นี่ค่ะ <chuckles>
โอเค เนาะ แล้วก็การออกรถของพี่เป็นไงดูแลดีไหม
บริการดีทุกท่านเลยค่ะ <chuckles> ออกง่ายด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ออกง่ายด้วยใช่ไหมอยากซื้อรถอีกสักคันจะกลับมาหาพี่อีกหรือเปล่า
ใช่ มาแน่นอนค่ะ <chuckles> มีแผนอยู่แล้วค่ะ
มาแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ใครที่สนใจรถสวยๆ
ค่ะ
แบบน้องไอนะคะก็สามารถมาหาเราได้เลยค่ะที่มารวยมอเตอร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้ปิดสดรับรถกลับบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
ใครที่สนใจสามารถโทรหาอ้อได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย